S Channel ร่วมกับ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ร้านอิ่มสะดวก เซเว่นอีเลฟเว่น สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย และชมรม Executive Go Club
และคุณพร้อมแล้ว ครับอาจารย์ ผมบอกว่าคุณพร้อมแล้ว คุณได้ร่ำเรียนหมากล้อมกับผมมาตั้งแต่เล็กๆ จนวันนี้ คุณได้เติบโตขึ้นเป็นยอดฝีมือคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมาก ครับ
และแล้ว อาร์ตก็ได้ออกเดินทาง เพื่อเรียนรู้เพื่อค้นหาตัวตน ผ่านวิถีแห่งหมากล้อม ยุทธจักร ช่างกว้างใหญ่นัก หนทางข้างหน้า จะต้องไปเจออะไรบ้าง อาร์ตไม่อาจรู้เลย
你有机会看了太等着，甚至装赢了什么人笑着，天下谁的理由如何？只敢跟我背上我的，我的，却叫了得，却奈何图追寻觅一个，成功能者，谁是强者？谁在一统武林的资格？
就算你岁月流过去，清澈的勇气，洗涤过的回忆，我记得你，骄傲的活下去。
我将全的道路交属于我，我将生命就该完整的我。我在任何时候不属于我，
ท้าดวล
我管金无出手无能我。
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ทิมมี่ไปรู้จักชมรมหมากล้อมของกาญจนบุรีได้ยังไงอะ
โอ้พี่นักหมากล้อมทั่วเมืองไทยเขารู้จักกันหมดทั้งนั้นแหละ
อ่า
ต่างประเทศผมก็เคยไปนะพี่เกาหลีอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เยอรมันผมก็เคยไปแข่งเลยนะ
ฮะที่เยอรมันก็มีด้วยเหรอ
ใช่พี่โอ้พี่อ่อนต่อโลกจริงๆเลย เดี๋ยวอยู่กับผมเดี๋ยวพี่ก็รู้เรื่องเองแหละไปเลยพี่พี่อย่าพูดแล้ว
และนี่คือเรื่องราว ต่อจากนั้น และนี่ก็คือบรรยากาศของชมรมหมากล้อมจังหวัดกาญจนบุรี ว้าวว้าวว้าว อ้าว ไอ้ ในแผนที่เขาบอกว่ามันมันมันใช่นะครับแต่ทำไมที่นี่มันถึงเป็นร้านอาหารไปล่ะครับเนี่ยเอ่อแต่เอาเถอะครับเดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะครับว่าฮิมมี่จะพาพวกเรามาถูกที่หรือเปล่า
ที่นี่เหรอชมรมหมากล้อมกาญจนบุรี
ใช่พี่ที่นี่แหละชมรมหมากล้อมกาญจนบุรี ตามผมมาเลยพี่ แถวนี้ใครเก๋าเจอกูดิ
มีทำอะไรอ่ะ
พี่ชื่อผมเนี่ยใครได้ยินเป็นต้องเงียบหายใจยังต้องหยุดเลยพี่ ใช่พี่
มานี่ตีนักเลงก่อนเลยฮะเอาเป็นปัญหาอะไร
เออ
ทำไมมาเสียงดังล่ะ
นั่นแหละ
ฮะ
จริงครับพี่
แล้วแล้วนี่ไงไงเนี่ย เอ้า แล้วทำไมมาเสียงดังที่นี่อ่ะนั่งก่อนที่นั่งที่มาคุยกันก่อนที่มันเป็นยังไง ปาโต รู้ก่อนร้านที่ร้านใคร
ร้านใคร ร้านเฮียวุฒิครับร้านเฮียวุฒิ
อ่ารู้แล้วก็ดีแล้ว
ผมขอตัวไปเล่นหมากล้อมก่อนนะครับ
ไป ไปไป ว่าไงมันมีอะไรทางไหนยังไง
ครับคืออยากจะสอบถามพี่นิดนึงอะนะว่าคือที่เนี่ยมันเป็นร้านอาหารแล้วทำไมมันถึงเป็นอ่าชมรมหมากล้อมของกาญจนบุรีได้มันมีอะไรเกี่ยวข้องกันอยู่
อ๋อ คือเรื่องของเรื่องเดิมเนี่ยมัน มันก็คือ ลูกชายอ่ะติดเกม
ครับอ๋อ
ติดเกมแล้วก็ เราเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครองเราก็คิดว่าทำยังไงเนี่ย
ครับ
จะให้ลูก เริ่มติดเกมหรือไม่ไม่ ไม่มีอะไรอื่นกิจกรรมอื่นให้เล่นก็เลย พอดีรู้จักหมากล้อมแล้วก็พอดีรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่ สมาคมการ์ตูนก็แนะนำเรื่องหมากล้อม
ครับ
ก็เลยคิดกันก็เลยรวบรวมกันผู้ใหญ่หลายๆคนใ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 นท่าม่วงเนี่ยก็ เอ่อตั้งเป็นชมรมตอนแรกเดิมชื่อชมรมโกะท่าม่วง
อืมฮึ
ไม่ใช่ชื่อชมรมกีฬาหมากล้อมหรอก
ครับ
เป็นชมรมโกะท่าม่วงก็คือคิดคำเล็กๆ เพราะว่าเราคิดว่าถ้าลูกเราเรียนเป็นหมากล้อมคนเดียวแล้วจะเล่นกับใคร
ก็ต้องมีคนเล่นด้วยเยอะๆใช่ไหมอ่ะ
อ่าอ่าถ้าเกิดมันมีเด็กเล่นหลายๆคนมันเด็กมันก็จะได้หันกลับมามีสังคมมีกลุ่มมีก้อน มันก็จะได้มีพรรคพวกชวนมาเหมือนกันเล่นไปเล่นเกมมีพรรคพวกมันก็สนุก
ครับครับ
ใช่ไหมถ้าเล่นอย่างนี้มันก็จะได้อ่ามีพรรคพวก ก็อบรมกันก็จัดอบรมกันมาคุยกับครูในโรงเรียนอะไรต่างๆอบรมกันขึ้นมา
ครับ อืม
อบรมมาครั้งแรกก็ประมาณสามร้อยกว่าคน
ครับผม
หลายสิบกว่าโรงเรียนใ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 น ท่าม่วงเนี่ย
อืม
เพื่อแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีมีอุปกรณ์มีอะไรต่ออะไรมีไปเล่นมีความรู้ที่จะไปเล่นนะ
ครับผม
ก็เริ่มจากตรงนั้นแล้วก็ทางสมาคมก็สนับสนุนให้ ให้ไปแข่ง standard rating มั่งมีแข่งแมตช์ต่างๆมั่งเพื่อกระตุ้นให้เด็กได้พัฒนา แล้วเราก็มาจัดเป็นโครงการเข้าค่ายมั่งพัฒนาฝีมือมั่งเคยไปเข้าค่ายที่เอ่อ เรียกค่ายเล้าไก่ พวกนักหมากล้อมเด็กอัสสัมชัญนะจะรู้จักดีวัตเวศ
อ่าครับ
ร้องไห้จะกลับบ้าน
ทำไมอะข้าวอะไรข้าวอะไรค่ายเล้าไก่มันเป็นยังไงฮะ
ก็คือเดิมมันเป็นค่ายแบบค่ายเหมือนผู้เหมือนค่ายผู้อพยพอ่ะ
ที่ชื่อ ครับ
เพราะเราไม่มีไม่มีทุนใช่ไหมเราไปขอใช้สถานที่เขา
ที่ไหนครับเนี่ย
ที่เอ่อศรีสวัสดิ์
ศรีสวัสดิ์ครับ
อ่าไปขอใช้สถานที่เขาแล้วก็ ก็ได้รับความสนับสนุนจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดให้ผักมาให้หมูมาให้ไข่มา
โอ
ให้ข้าวมา
้
ก็คือเรา
โอ้เลยเรียกว่าเป็นผู้อพยพใช่ไหมอ่า
เออเหมือนเหมือนผู้อพยพอ่ะเออเรือนงอนก็จะเป็นไม้ไผ่ฟางสองข้างตรงกลางหลังคามุงแฝกอย่างเงี้ย อันนั้นอ่ะ พวกเด็กอัสสัมชัญรุ่นนั้นโดนมิสเมืองศรีหลอกไป
อ่า
ร้องไห้กลับบ้านเจ้าเจ้าไว้เจ้าเวทนี่ คุณจะไว้บอกมิสบอกว่ามีน้ำอุ่นด้วยมีอะไรด้วยเปล่าเลย ไปอาบน้ำลำธารกัน
โอ้โห
สนุกแต่ก็สนุกดี
อาร์ต ท้าดวลโกะ